안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มี เอ้ยไม่ใช่วันนี้สิวันนี้ก็ได้เซอร์ไพรส์นะคะก็คือ skill ของนางตัวใหม่ออกแล้วนะคะทุกคนก็คุณพาคินนะคะ เจ้าเก่าอีกแล้วที่มาแปล skill ให้เรานะคะในแฮชแท็กสาระ Onmyoji นั่นเองค่ะตรึงรึงเกียรติการมีเอฟเฟกต์เองนะคะ นี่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  นี่นะคะ สวยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแปล skill ออกมาแล้ว skill นางจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ ชื่อว่าอะไรนะทากิอาชะอะไรสักอย่างนี่แหละ อันที่หนึ่งนะคะโจมตีปกติเนาะบงการสวรรค์ใช้ศูนย์ลูกไฟนะคะโจมตีศัตรู1เป้าหมายด้วยความรุนแรง 125% นะคะ ก็ปกตินะคะ มันไม่ใช่ตัวตีปกติอะเนาะ skill ใช้งานนะคะ บงกฎไร้ราคีปะ ใช้2ลูกไฟนะคะ skill นี้มีผล การใช้เฉพาะกล่าวคือหากมีไทชาคุเซนอยู่ในทีมมากกว่า1ตัว skill ก็จะแสดงผลเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะคะ passive นะคะ เมื่อเริ่ม turn หากไทซาคุเซนไม่ได้อยู่ในสถานะที่ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ เขตของราชาสวรรค์จะถูกกางออก และผลกดใช้นะคะ เมื่อกดใช้ไทซาคุเซนจะได้รับสถานะคุ้มครองพร้อมกับทั้งมีโอกาส 100% ที่จะมอบสถานะ การจนาบงกฎให้ศัตรูทั้งสถานะ buff และ debuff ศัตรูมีผล 2 turn คุณภาคินเขาก็ แปลคำได้สละสลวยมากเลยนะ ชอบมากเลยอะแต่ละตัว ก็เป็น skill ใช้งานนะคะ นั่นกล่าวก็คือไม่โดนปิดมิด ไม่โดนปิด passive นั่นเอง หนึ่ง เดี๋ยวนี้เล่นเป็นแบบนี้หมดนะคะ ถ้าจะเล่นแบบนี้แล้วจะทำไอ้พวกปิด passive มาทำไม อีเกลียดจริงๆ อ่ะ มาดูในส่วนของสถานะคุ้มครองนะคะ สถานะคุ้มครองก็คือป้องกันสถานะผิดปกติที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้1ครั้งนะคะ Control Effect อะเนาะ คุ้มครองได้ตอนไหน ได้ตอนกดใช้ skill 2นะคะ โอเค แล้วในส่วนของสถานะ การสนาบงการจะอะไรวะบงกฎอ่านผิดขออภัยนะทุกคน ทำไมมันสับชั้นสูงจังวะ เมื่อถึง turn นะคะ ผู้ได้รับสถานะนี้จะตกอยู่ในการควบคุมของไทสะคุเซนนะคะคุเทน หากศัตรูที่ติดสถานะนี้โจมตีปกติ เป้าหมายการโจมตีจะได้รับเกจการเคลื่อนไหวเพิ่ม 40% สถานะนี้จะสามารถมอบให้กับศัตรูได้มากสุด 1 ตัวเท่านั้น หากมีศัตรูติดสถานะนี้อยู่แล้ว จะนำไปมอบให้ ตัวอื่นไม่ได้ ล็อกเลยเหรอ โอ้ หากในระหว่างที่ศัตรูได้รับสถานะนี้ ไทซาคุเซนติดสถานะผิดปกติที่ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ สถานะนี้จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ หากในระหว่างที่ศัตรูตัวใดตัวหนึ่งติดสถานะนี้แล้ว ไทซาคุเทนได้รับ damage ถึงแก่ชีวิต สถานะนี้จะถูกยกเลิกอัตโนมัติ แต่จะป้องกัน damage ดังกล่าว ให้ไทซาคุเทนพร้อมทั้งฟื้นฟู HP 5% จาก HP สูงสุด ฮะ อันนี้คืออะไรกันตายเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ กำลังประมวลผลอยู่ แล้วก็สถานะนี้ไม่สามารถใช้ได้ในโหมด PVE นะคะ สถานะนี้ไม่สามารถใช้ใส่ชิคามิที่ชื่อไทซาคุเทนด้วยกันเองได้ ใช้กับตัวเองที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะคะ โอเค สรุปก็คือสถานะกาญจนบงกชเนี่ยนะ จะได้ก็ต่อเมื่อเรากดใช้ skill 2นะคะ ใส่ คู่ต่อสู้นะคะ โดยสถานะนี้จะล็อกเป้าหมาย ที่ตัวศัตรูแค่1ตัวเท่านั้น ไม่สามารถย้ายเป้าหมายได้นะคะ หมายหัวไว้เลย และถ้าตัวที่ติดสถานะนี้ทำการโจมตีปกติ ใส่ตัวไหนก็ตามในทีมนะคะ ตัวที่ถูกโจมตีปกติจากคนที่ถูกสถานะนี้จะถูกเร่งเกรดเพิ่ม 40% นะคะ ถ้า ตัวของ ดอกบัวเนี่ยขอเรียกว่าดอกบัวนะ ไอตัวชิกายิมิดอกบัวเนี่ยโดนสถานะ control นะคะ ฝ่ายตรงข้ามที่ถูกหมายหัวอยู่นะคะ ก็จะหายจากสถานะนี้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกกรณีที่2นะคะ ถ้า เดี๋ยวก่อนนะ ในสถานเดี๋ยวก่อนนะในระหว่างที่ตัวใดตัวหนึ่งติดสถานะนี้แล้วโอเค ถ้าในระหว่างที่เราหมายหัวอยู่เนี่ย แล้วไทซาคุเคนเกิดได้รับพลังชีวิต ไม่ใช่ ได้รับการโจมตีให้พลังชีวิตเหลือ0นะคะ สถานะนี้ก็จะถูกล้าง เสร็จก็จะป้องกัน HP ดังกล่าวพร้อมกับฟื้นฟูให้กับไทซาคุเคนเพิ่มขึ้นมา 5% หรือเปล่า ใช่ไหม ที่น่าเข้าใจน่าประมาณนี้หมายถึงว่าเราจะไม่ตายนะคะ เราจะกันตายได้1ครั้งนั่นเอง น่าจะประมาณนั้น นะคะ โอเค เดี๋ยวลองใช้งานจริงค่ะ ส่วน skill พิเศษนะคะ เขตแดนของราชานะคะ ในเขตแดนนี้นะคะ จะลดความเร็วของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 4% นะคะ เมื่อจบ turn ของศัตรูมอบเกจการเคลื่อนไหวให้ 40% ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่หน้าสุดนะคะ ไงวะ ก่อนนะ เดี๋ยวกันนะ จบ turn ของศัตรูปุ๊บ อยู่หน้าสุด หน้าสุดของหน้าสุด โอเค เอาประมาณนั้นก็ได้ เขตนี้ก็ได้จากอะไร ได้จากการ passive นะคะ ตอนเริ่ม turn ของ skill 2นะคะ ถ้า เริ่ม turn ของไทสาคุเซนใช่ไหมโอเค ตอนเริ่ม turn ของตัวนี้ก็จะถูกกางออกนะคะ ได้จาก skill 2นั่นเอง ขีดแดนสวรรค์นะคะ งงๆนะคะ อ่ะ มาในส่วนของ skill ใช้งานอันที่2ต่อนะคะ ก็คือ skill ที่3นั่นเอง ปลดล็อก สี บงกฎใช้งานลูกไฟ3ลูกไฟนะคะ โจมตีศัตรูทั้งหมดด้วย damage 138% พร้อมกันนี้จะทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำสุด ยกเว้น unit อัญเชิญเป็นจำนวน 30% จาก damage ที่ได้รับ ฮะ ดูดเลือดเหรอใช่ไหม พร้อมกันนี้จะทำการ heal เมื่อได้รับ อะไรวะ น่าจะเป็นดูดเลือดมาแหละ ดูดมา heal ให้เพื่อนใช่ไหมแม้ว่ารัสเซียต้องมี concept heal ด้วยในตัว หาก skill นี้ถูกใช้งานในขณะที่ไทซาคุเซนอยู่ในสถานะลดความเร็ว ความรุนแรงของ skill นี้จะเพิ่มขึ้น 0.5% อ๋อ combo กับเขตสวรรค์นะคะ หากสถานะนี้ หากสถานะการมงกฎนะคะ ถูกถอดออกก่อนเวลานะคะ รักษาสถานะผิดปกติทั้งหมด ให้ตัวไทซาคุเซนแล้วจะ อะไรวะ สามารถใช้ skill นี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟ1ครั้ง การโจมตีครั้งดังกล่าว damage จะเบากว่าปกติ 40% แต่ไม่ทำให้ passive กับมิตามะของคู่แข่งใช้งานได้สถานะ หากสถานะการถูกถอดออกรักษาปฏิมาโอเค สถานะนี้เดี๋ยวก่อนนะ โอเค สถานะคุมขังใช่ไหม ถ้าสถานะคุมขังถูกเด้งออกใช่ไหม ถูกล้าง เราก็จะได้ล้างสถานะอัตโนมัตินะคะ ที่อยู่ในตัวของนางดอกบัวทั้งหมด แล้วเราก็จะใช้งาน skill นี้ได้โดยไม่ต้องใช้ลูกไฟได้1ครั้ง แต่ว่าการที่จะใช้ได้ การที่ใช้ skill โดยเงื่อนไขดังกล่าว จะทำให้ความเสียหายนั้นเบาลง 40% นะคะ แต่จะไม่ทำให้ passive หรือมิตามะของคู่แข่งทำงานนั่นเอง status ที่ให้มาคิอยู่ที่ A นะคะ speed อยู่ที่ 111 เนาะ คีน้อยนะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ โอเค ความ unique อยู่ที่เหมือนโกเซน คล้ายๆโกเซนนะคะ หมายหัวได้1 แต่ว่าไม่ใช่ไซทีฟมันก็แค่ล็อกแค่ตัวหนึ่งนะคะ ทำให้ตัวนั้น ถ้ามันตีใคร ต้องไปเล่นกับทีมตีปกติอะทุกคน ใช่ ถ้าเล่นกับพวกใช้ skill ก็ไม่เท่าไหร่ น่าจะไป combo กับโกเซนใช่ไหม เราหมายหัวเสร็จ จากนั้นโกเซนดึง พอโกเซนดึงเสร็จ ดึงก็จะทำให้เขามาตีปกติใส่โกเซน และตัวที่ถูกสถานะนี้ตีใส่ธรรมดาใส่โกเซน โกเซนก็จะได้เกรดอีก 40% เราก็หมายหัวอีกทีนึง เฮ้ย อันนี้มันมะเร็งหรือเปล่าเนี่ย ซักโกเซนอีกแล้วหนึ่งอะทุกคนดูสิ ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างที่นายคิดมันก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนั้นก็จะโดนดึงตลอดเวลา อ้าว โกเซนเกิดอีกแล้วหนึ่ง โอเค แต่เราสามารถแก้ได้โดยการ เป่าสถานะใส่นะคะ แต่ว่าเราก็มีนางกระจกที่มาคุ้มครองอยู่ สรุปแล้วก็มีดอกบัวโกเซนกระจกอ่ะ3ตัวในทีมละหนึ่งเหลืออีก2ตัวนะคะ ก็แบ่งๆกันไป น่าสนใจนะคะ ทีมสถานะอาจจะมานะคะ เพื่อแก้นางนี้โดยเฉพาะนะคะนางดอกบัว แล้วก็ผลของ skill 3นะคะ skill ที่ใช้งานอ่ะ อันที่2นะคะ skill ตีของมันนะเนาะ จะได้รับผลพิเศษก็ตอนที่เรามีเขตแดนใช่ไหม เพราะมันจะลดความเร็วเพื่อน พอเราได้สถานะลดความเร็ว skill เราก็จะแรงขึ้นอีกนะคะ 0.5 เท่า 0.5 เองเหรอ แสดงว่า stack ได้ใช่ไหม ลดความเร็วได้จากอะไรอีก หลายส่วนอยู่นะ มิตามาพูดน้ำแข็งเนาะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค เรามาดูกันเมื่อกี้เห็นมีคนคอมเมนต์สิ่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ ไปไหนละ ไปไหนละ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องหานี้นะคะ ขอถามหน่อย นี่เนี่ย พี่คนนี้อ่ะ พี่คนนี้ดี เดี๋ยวก่อนนะ พี่คนนี้คอมเมนต์ว่าไง นี่ไง นี่ไง เขาบอกว่าดูแล้วเหมือนว่า skill มันจะเก๋ดีนะ ลด speed แต่มีเร่ง turn ให้เพื่อน จุดนี้น่าจะเอามาดัน turn แข่งกับทีมโกเซน แถม skill เปิดเขตไม่ต้องการ turn ด้วย โกเซนดึงยังไงก็ไม่หาย แถมมีดอกบัวบังคับโจมตีโกเซนหยุดการดึงแถม ช่วยเร่งเพื่อนได้อีกล่ะ ถ้าต้อง มีตัวที่ช่วยลด damage หน่อย ถ้า ดึงตัว damage บอกนุ่ยอาจจะเป็น one shot เพิ่มตัวเองได้เฉลยไปกับโกเซนนั่นแหละ ตัวหนึ่งโดนดึงอีกตัวหนึ่งโดนดอกบัวเชิด bye จ้าทีม speed จงเจริญ เห็นไหมเหมือนที่นัดคิดไว้เป๊ะเลยฮะ ส่วน skill 3เหมือนของแถมเลือด SS แต่ไม่มีอะไรที่เป็น skill เลือดเน้นๆเลย เสียของหน่อยๆแฮะ อย่างน้อยก็ขอ skill 3เพิ่ม damage จาก HP ก็ได้ โห แถมเป็นตัวเปิดเขต SSR ตัวแรกที่ไม่มีเปิดเขตแบบ Upper Hand นะคะซะด้วย จะเล่นยังไงล่ะนี่ อ๋อ หมายถึงว่าลงมาแล้วเปิดเลยนะคะ ก็ต้องไปกับซีน speed แล้วนะ ไม่เปิดเขตอัตโนมัติ แลกมากับการไม่โดนดึงเพราะ เปิดทันทีเข้า turn ตัวเองไม่ลด speed ทีมตัวเองไม่มีจุดอ่อนตอนให้มีจุดอ่อนตอนเริ่ม skill 3เพิ่ม damage ที่ลดลงไปต่อ turn ต่อหน่วยคูณ 0.5 อยู่แล้วเนี่ยก็ได้ต่อหน่วยเหรอ เหรอ ทำไมฉันอ่านแล้วฉันไม่เห็นคำว่าต่อหน่วยวะ หรอ แบบยังไงลดไป20 20คูณ 0.5 อย่างนี้หรอ หรอ โอเค น่าสนใจ อ๋อ สรุปว่า skill 3 คือ 0.5 ต่อคนสินะ อ๋อ 0.5 ต่อคนเหรอ ไม่ใช่นะคะ นั่นก็อาจจะน่าสนใจ ตอนนี้ด้วยกังวลเรื่องลด speed อาจจะกลายเข้ามาเป็นภูตหิมะ แต่ก็มีการเร่งเกตเพื่อนมันจะได้ผลขนาดไหน โอเค ได้อยู่นะ โอเคนะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับการแปล skill ของนางดอกบัวเนาะ ไทสักคุเทนใช่ไหม อ่านว่าเทนเนาะ ก็ unique อยู่นะ สมกับเป็น SSR นะคะ ความ unique อยากเห็นจังเลยถ้ารีเมคเป็น SP แล้วนางจะ skill ออกแบบไหนนะ เชิดนะคะก๊อป skill โกเซนมานั่นแหละ เอ๋เชิดอยู่ละ ล็อกใหม่หัวนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครชอบนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะอย่าลืมไปติดตามกันที่แฟนเพจ Facebook AJUMMAS Channel ด้วยนะสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงว่า skill น้องเป็นแบบไหนนะคะ น่าเล่นหรือว่ามีอะไรควรปรับไหมก็ ลองคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง